ก็มาเจอปัญหากันอีกแล้วนะครับเราไม่สามารถถอดเสื้อตัวที่ครอบโรตารี่ของ Suzuki a80 ออกได้นะครับมันต้องมือเครื่องมือพิเศษนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ เหล็กแผ่นตัวนี้นะครับเหล็กแผ่นตัวนี้สร้างเครื่องมือพิเศษเพื่อที่จะดูดนี่ขึ้นมานะครับเพราะตรงนี้มันมีรูน็อตนะครับ น็อตนะครับเดี๋ยวเราก็จากการวัดก่อนนะครับว่า รูน็อตมัน center ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเจาะรูกันเลยนะครับ ก็ เจาะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเครื่องมือพิเศษอันนี้ก็จะ ตัดเกลียวสำหรับใส่น็อตเวลาเร่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ นี่นะครับผมก็เอาน็อตของเดิมมันนี่แหละที่มันยึดฝานี่มาอยู่แล้วนะครับเป็นน็อต เบอร์ 8นะครับ ก็เป็นเครื่องมือง่ายๆครับมันเครื่องมือง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายครับเป็นเครื่องมือดูดธรรมดา โอเคเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ ขันได้เลยนะครับขันเอาเบอร์ 12 ขันได้เลยนะครับ ขัน ค่อยๆขันไล่นะครับ ดูว่ามันติดตรงไหนหรือเปล่า ขันเร่งไปเรื่อยๆนะครับ เราดูด้วยนะครับว่ามัน ขึ้นมาเท่ากันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เท่าเราเคาะแต่งนะครับ ไม่งั้นมันจะแตกนะครับเพื่อนๆ ตรงจุดนี้ นี่ โอเคนี่เสร็จเรียบร้อย เครื่องมือพิเศษชิ้นนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทดสอบนะครับ แล้วก็สามารถดูดเสื้อโรตารี่ของ A80 ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เราสร้างแล้วก็มันก็สามารถใช้งานได้ โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรก็อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องเหล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหล็กมันบางแล้วมันอ่อน แต่ก็ไม่เป็นไรก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ FC ไม่มากก็น้อยนะครับนำไปปรับใช้หรือปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ทำให้เพื่อนๆสามารถถอด เสื้อโรตารี่ออกมาได้ง่าย ๆนะครับ เพราะว่ามีบางท่านถามเหมือนกันว่าจะถอดยังไงนะครับ ไม่รู้จะใช้เครื่องมืออะไรมาถอดก็วันนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามช่องช่างปุ๋ย DIY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ขอบคุณครับ